สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยจะมาพูดถึงอันดับของเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยจะบอกแนวทางในการสะสมของเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครที่ชอบสะสมก็หาเก็บได้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ติดอันดับที่หกจำนวนการผลิต อ่าน้อยแล้วก็หายากนะคะ เพื่อนๆจ๋าเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะ ด้านหัวของเหรียญก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ อ่า แล้วก็เป็นเหรียญที่ตอนนี้หายากมากๆเลยนะคะ พี่จอยมีก็มีไม่กี่เหรียญนะคะ ราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาซื้อขายกันก็อยู่ที่ อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทเลยทีเดียวนะคะ ที่ อ่า นักสะสม อ่า หาซื้อซื้อขายนะคะ แล้วแต่สองคนเขาจะพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าบางที่ก็ซื้อ ยี่สิบบาท สามสิบบาทนะคะ เขาก็ซื้อมาขายไปนะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นช่องใหญ่ๆที่เขารับซื้อเหรียญ อ่า ก็จะอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบบาทถึงแปดสิบบาทนะคะ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากนะคะ จำนวนการผลิตของเหรียญสิบบาทปีสี่สิบ อ่า ปีสี่สามนะคะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะคะ ก็ถือว่าน้อยนะคะ ติดอันดับที่หก ถือว่าผลิตออกมาน้อยของ อ่า จำนวนประชากรที่ใช้นะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม ถ้าใครมีก็บอกกล่าวพี่จอยได้นะคะ ถ้าใครมีเอามาขายให้พี่จอยได้นะคะ แต่ว่าพี่จอยก็จะ อ่า ซื้อถูก นะคะ เพราะว่าพี่จอยก็จะ อ่า ซื้อมาขายไปเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็มาพูดคุยแล้วก็บอก อ่า เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ ถ้าหาได้เก็บได้เก็บเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเก็บเพื่อที่จะ อ่า ต้องการ กำไร หรือว่าสะสมไว้ให้ลูกหลานในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นความชอบของเรา เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ติดอันดับที่หก จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน นะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยนะคะ พี่จอยก็ชอบชอบนะคะ สะสม บางเหรียญบางอย่าง พี่จอยก็ยังไม่มีนะคะ อย่างอันดับต้นๆนี้หายากเลยนะคะ อันดับ ที่หนึ่งก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี่แทบจะไม่เจอเลยนะคะ พี่จอยก็ดูเหรียญ แล้วก็นับเหรียญทุกวันนะคะ ส่องทุกวันไม่เจอเลยนะคะ อันดับที่ต้นๆ อันดับที่หนึ่งที่สองนี่ไม่มีเลยนะคะ พี่จอย ถ้าใครพบเจอนะคะ ก็เก็บได้เก็บเลยเนาะ ปีสี่สามนี่ก็เรียกว่าหายากมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ ด้านหลังก็จะเป็น อ่า วัดอรุณนะคะ วัดอรุณราชวราราม สวยมากนะคะ เหรียญนี้ก็ผ่านการใช้งานมาหนักพอสมควรนะคะ เป็นเหรียญที่พี่จอยเก็บไว้ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ เป็นเหรียญเดิมๆที่ผ่านการใช้งานมานะคะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ อ่า คนที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า